Ooh, ooh, you get to ban someone.
โอ้โห ชัดเลย
โอ้โหคนไทยห้าคนเนี่ยแม่สัตว์ฝั่งนู้นคนไทยหนึ่งคนสองคน น้องหมาไม่แบนอีกอะดิน้องหมาไปอีกแล้วอะดิ
ชิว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 
โอ้โหอเลนไปแจ้ง
โอเคโอเค
พอใจไปจะกดคลิกไหน
กลัวอะไรวะหมาเฮีย
มึงดูว่าเลนยังร้องไอ้สัตว์เฮียโคตรย้อนได้ไปเล่นตัวไหนจากกีเกโร่เลยวะ
กูแค่กดแบท
ไอ้หมิงดักกลางอากาศ ฮีโร่เกอร์กลางเหรอ เกมนี้ถ้ากูกด ที เอ จะแบบเฟี้ยวมากแล้วเลยมันสองมิลลีกลางน่าจะเข้ากูลำบากนิดนึงจัดไป ที เอ โอ้ยโทไอ้สัตว์น้องหมาซับสี่ด้วยเย็ดแม่งกดมาพ่อมึง ไอสัตว์เอ้ยแทนที่เอาหมาเป็นคอน้องหมาซับสี่พอเลนพอเลนไม่เอาเหี้ยเลยสู้น้องหมาไม่ได้กดมาแย่งเล่นไอสัตว์แต่เล่นไม่เป็นนะตีหน้าขยะเลิกความคิดจะเล่นซะไม่มีอะไรดีตัวมันอ่อนประเมินมาแล้ว ขยะ
ไงไอเทมปิดเกมเฮียกูชอบ เฮ้ยบอหวานเหลือบอหวานเหลือ
ไม่เป็นไรกูซื้อนูเอา
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไร
เอามานาวไม่รู้เหรอ
ต้าสายอินหรอ
ไอ้ดิ
ไม่เป็นไร มานากูเยอะมึงจะได้ skill เยอะๆไง ต่อกูต่อมึงไม่ชอบชิ้นนี้เหรออ่ะกูเอาออกให้แล้ว
ไอ้เหี้ย
กูต่อให้ ไอ้ชิ้นนี้ต้องใช้มึงอย่ามั่ว บอดี้อันเดียวด้วยของหายไปร้อยสามสิบกว่าบาทไอ้สัตว์กำมัดอยู่
ไม่เป็นไรมึงไหวอยู่แล้ว
เออ
เจออินวอล์กไม่ใช่เหรอ
มันกันคลิปลึกจังวะเออสายไฟสายไฟน้องก็สายไฟ
ถ้ากูสองเร็วกูตัดคีเพื่อน แล้วมึงเข้าป่าเลย วินวิน
โอ้ยระวังเพื่อนระวังระวังเพื่อน บังให้บังให้บังสุดแล้วบังสุดแล้ว
มีเฉย
เออสองสองละสองละสองละ
โอ้ยคลิปไหลเข้าป้อมยับเลยนู
เฮ้ยคลิปคลิปชุดนะเอาไปเลย เอาล่างมาโอเค เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยชิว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 
ไม่ได้เมทหายไปสามไปสามในลาคลิปอย่างลำบาก มึงดึงมาก่อน ไอ้วอลเกอร์เล่นไม่เป็นมันเอาลูกมาตายให้กูดิ อ๋อใช้ท่าใช้ท่าเอาติ๊กขึ้นมาหน่อยดิ
ไปได้ป่ะไปได้ป่ะไปได้ป่ะ
ใช้ท่าหน่อยดิ
โอเค
แทงหายบนนะลูกมึงไอ้สัตว์เล่นมึนๆมึงนะกูชอบ โอ้โหมีการกูตแนบดีนายใช้มานาอย่างมั่วตังกูไม่มีซื้อไอ้นี่ดิ เวิร์ดแปลมาอย่างช้าเลยส้นตีน เอามาอีกนี่ลูกมึงอะ ขี้คลิกทุบจังไว้สัตว์และคลิปนี้ เอาลูกมาลูกมาเอาลูกมาให้กูยิงเล่นหน่อยตัวสี่สิบกว่าบาทเว้ยกูฉีกยับไอ้สัตว์ เอาไปแอบแล้วสัตว์ลูก ดันเข้าแม่งดิสัตว์ไม่ไหวแล้ว เขาขัดไม่หยุดเลยวะ กูขัดมั่งอะ เอาตีตี โอ้ตีแรงจังอะ ตั้งหลักก่อนแป๊บนึง น้องหมากูไปเข้าป่าเฉยเลย
ตัวน่ะ
เดี๋ยวเรากูห้ามมึงรู้เรื่องแต่ตรงนี้ไม่ได้ค่อยดีนายค่อยไม่ค่อยได้ดีนายมันชอบคลิกตีกูแล้วคลิกมันไหลมั่วเว้ย น้องเขาโปรวกแบบเลือดเขาเยอะอะ ต้องฟาร์มข้างแล้ววะ แต่เวลขึ้นดีเจอไอ้เหี้ยนี่มันมึนอยู่ ไม่เอาค่อยฟาร์มเคลียร์เว็บนี้เข้าป่าดีกว่า จบจบ โอ้โหยิงอย่างแรงไอ้สัตว์
เอาเอาเว็บนี้ไป
เข้าได้เข้าได้
โอ้โหเย็ดแม่กูจะลอง
ตีนะตี แน่อันแน่อันแน่
เสียงนั่นกันเดี๋ยว โอ้ยทีมกูมาตรงดีวันนี้กูยืนกลางวันนี้เฟี้ยวตัดรูนด้วยวะเลน มันจะฆ่ากูอะ โดนกูแทงไปสัตว์ จะรองจะรองใส่มะนาวก่อน
คีบอยู่นะ
มันไม่ส่งเซนที่ป่ะ ทำดีนายป่ะ
ปวดให้เดี๋ยวปวดให้
ไม่มีของครับ
ลูกมัน กูรวยกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้ามันทรงเนี้ย มีเซนที่แล้วว่ะ อย่างงี้ดันเข้าแล้วก็เคลียร์
สเปซ
ไป Minato มีนกเกอร์อ่อนไปเกมนี้
ไอ้พี่ อ๋อนี่หน่อยไอ้นี่เออมึงจะใช้ป่ะ
ไม่ใช้เอาไปเลย
เอาของ
ขออันนึงดิแบทอันนั้นอ่ะ
เออ
อ่า I can farm boss I can farm you take it
อะไรนะอะไร
ผมขอนะ
เอาเลย ขอลูกพี่นะยังอ่ะ เดี๋ยวโดนโดนะ
ลูกพี่ ผมขอนะครับ
เอาไปเลยกูฟาร์มสองข้างก็พอละ
เดี๋ยวผมไปทำให้ครับ
ไอ้สแต็กเอนเจนหน่อยดิวะเลน ดึงลากออกซ้ายนะ อย่าลืม
เชี่ย
ฝากฝากมาหน่อย
อ่าซื้อด้านมาแล้วซื้อด้านมาแล้ว
ใส่เลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
โคตรยอมมีเซนตี้ด้วยวะ
อุ้ยว้าว
ไม่ได้ก็เอาให้จนได้เฮียตายซะ
ไกลไกล
เยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ
โอเคไก่กูเอง มิสเตอร์บิ๊กมี sentry ปะ
อ๋อเยอะนิดนึง
สเปซสเปซสเปซ
sentry มันอยู่นี่นะ
เอ้ยใส่ทอหน่อยวะ
ฟาร์มเพลินเลย
สั่งอีกรอบครับ
อยู่นี่เคลียร์บัตรด้วย ตรงกลางเนี่ยไม่มี sentry นะกูจะเล่นกับแท็บอ่ะ
เอกดันไปเอกดันไปกูไปด้วยกูไปด้วย
กูแบกได้เกมนี้ตรงนี้มี sentry
อากาศสี่คนสี่คน ผมตายแล้ว
เป็นไรกันอะเป็นลมกันเฉยเลย
สเปซสเปซให้ให้สีส้ม
สเปซคนคนแบกอยู่ข้างล่างปะวะ
ใช่ครับ ฟรีฟาร์มสิบห้านาทีทีเอไม่มีอะไรสบายกว่านี้อีกแล้ว
ลูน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 
ไอ้หมิง
กูเห็นแล้วแต่ ใช่ปะ
ล็อกคิว
ไปแล้ว
พี่สโลว์คิวแล้ว
ทิปดิ
ป่ะ
ขึ้นดีก็ทิปขึ้นดี
ทีม
ช่วยด้วยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโยนดิอย่าโยนดิ
โทษครับ ไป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 
โดนครับ
ไปต่อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ใส่ดีใส่ดี
ไปไม่ได้มันเป็นกูสแนป
ใส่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  มันกลับแล้วก็ตามไม่เหี้ยไอ้ตาย
อินวอเกอร์ไม่มีท่าฆ่าได้ฆ่าได้ไม่มีท่าอะไรเลยไม่มีท่าอะไรเลย
อินวออินวอ
เอาเฮ้ยมีคนตายเพื่อน ตัวแบกตายถอย
มีอะไรหยุดมานะเด้
อินวอ
โทรหลอดไม่มีอันตีนะโทรหลอดไม่มีอันตีนะ
ได้อย่างไรต้องได้
ตัวแบกตายเพื่อนตัวแบกตัวแบกตาย
อย่างไรต้องได้เพื่อน
เหี้ยเมื่อกี้ถ้ามันไม่มันแบดไม่ออกกูได้บิงกลับแล้วมันไปไม่ได้ละมันติดคูสแนป
ตัวแบกตายอยู่
ต้องเวยี่สิบก่อนแล้วเอาเมลดิเปลมาไม่เป็นไรฟาร์มไปเรื่อยเวสิบเจ็ดสิบเจ็ดนาที กูรวยไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเล่นข้าง
แต่กูเล่นเยอะไม่ได้นะเพราะกูเป็นแค่ support
ใส่เปล่าใส่เปล่าใส่เปล่า
โทรอยู่แถวนี้นะ
เข้าใจปะ
เยอะอะตรงเนี้ย
โอ้โหน่าเมลไปกลาง
ระวังนะไม่ต้องสุดนะไม่ต้องสุดนะเดี๋ยวผมมันตีกลับ
เฮ้ยช่วยด้วย
กูไม่ไปนะไม่มีแท็บ
มันใส่มันใส่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกลับเลยกลับเลย
มันตายแล้วมันโดนเผาตายแล้วมันโดนเอาเปล่าเอาเปล่า โอเคโอเคโอเค
เออเอาทั้งทีมแล้วจะเก็บมาว่าไม่ทันละ
เก็บฟาร์มกลางฟาร์มกลาง
สเปซสเปซ
เฮ้ยโทเวลสิบหกแล้วอ่ะไม่ได้การแล้วต้องวิ่งหาหน่อย
โทรสิบหกเหรอสิบหกเองเหรอวะ
เอ้ยดูดูข้างล่างดูข้างล่าง
สิบหกเองเหรอมึงดูดีๆดิ
อ๋อไอ้เหี้ยสิบเก้านี่หว่า
ดูดีๆหกเอง
ไม่ไหวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอเคบอส we can lose we can lose we can lose บอสบอสบอส take a shit ball
มา อยู่มาอยู่มาอยู่ไม่ได้แท็บที่โหลด
พี่ดีครับพี่ดีครับ
ไม่มีวิชั่นเลยเหรอ
อย่า
ไปเด็กเอาเหงานิดนึง
ไม่มี vision เลย
ไม่ไหวนะ นี่ต้องตีอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ
เอามาละ กูมีไบสโตนช่วยอ่ะแตกอยู่แป๊บนึง นี่กดกดท่าสองอ่ะ
มันคอมโบคอมโบ
วู้ฮู้
เอาล่างเอาล่างลูกพี่ลูกพี่
โซ
สวยครับ
โลคิว
โอ้ตัวแบบมาแล้ว
เอ้ย ลูกพี่ โอเคมาไปละ
ไม่ได้เป็นมาก่อนครับง่ายรอบนี้
มึงไปกูไปมึงไปกูไปกำลังไป
มั่วว่ะกูบังคับไม่เป็น
มั่วเอกกูมา มึงต้องไม่มั่ว
ใจเย็นดิกูไม่กูต้องโหลดแท็บแป๊บนึง
โอ้ไอ้นี่
เฮ้ยโทรโทรยืนเอ๋ออยู่เพื่อน ว่าไงว่าไงตัวนี้ว่าไงอ่ะ
เฮ้ยบอสบอสบอส
เอาวิ่งก่อนวิ่ง
we need you we need you now
อย่าไป ตรงนั้นดิมันต้องไม่มีแท็บอยู่
we need you เฮ้ยบอส they all
แท็บไม่ม
ฟาร์มเสร็จยัง
ีไปยังไงอะ
die just come
ลูกพี่ฟาร์มเสร็จยัง
โอเคโอเค my bad my bad sorry sorry sorry
น้องก็เล่นสี่คนเจอน้องหมามันสู้ไม่ไหวเยี่ยวันเลนยังเล่นไม่เป็นเลย
ลูกพี่ผมขอคีย์บนนะครับลูกพี่ ผมขอคีย์บน
We get back.
ไปไปกูลงล่าง
ลูกพี่ผมเก็บบอลตี้ได้ไหมครับ
เฮ้ย give me centaur give me centaur ตัง
เห็นปะกูมีไม่ได้เปลกูสแนปใจไม่ได้กูว่ารอดไอ้สัส
Hey boss how how to deal with Thor now?
ถ้าผมได้กินส้นตีนคุณแล้วผม
เรียบบอสแม่งสตัน
ว้าว
ตลกยิงลูก
Solo queue วู้ฮู้ว้า
หลอนหลอนไอ้สัสมึงแท็กกูไม่ได้ไอ้สัส
ตอนแรกกูเห็นเวลโทรแล้วกูก็ท้อใจนะแต่ดูลูกพี่เรา
ไอ้สิบหกกับสิบเก้า
โอ้ย เดี๋ยวกูมา ไม่มีแบ็คคิงแล้วระวัง
โอ้ยมีแบ็คคิงละ
มันม่วงบอส I save you
เฮียบอสเฮียบอสเฮียบอส first
เฮลบอสเฮลบอสเพื่อน บอสบอสวอลเกอร์บอส ได้ไหมบอสได้ไหม
โอ้ย ที เอ so good ที เอ carry my ass
มีแบกแบกแล้ว
ที เอ แบก ที เอ แบก
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันไอ้นี่เว้ย มันเลือกหมามาแล้วมันได้ฟาร์มอ่ะหมาซับสี่แต่ได้ฟาร์มอ่ะไอ้สองเกมนี้เป็นของไอ้เหี้ยวาเลนอยู่ตลอดเวลาโซเฟสจับครับมันเอาเอาไอ้โรเกอร์มาเจอหมาตรงกลางก็โคตรโง่เลยสัส ยอมแล้วฝั่งนู้นแล้วถ้ามึงเห็นหมามึงจะกดอินวกมากลางกูว่าไม่รู้จะพูดยังไงละวาเลนกอนด่าตามมึงอยู่
เดี๋ยวนี้
มีวอลอ่ะ
ว้ามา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  โอ้สวย
ว้าว solo kill by NoctisAK forty-seven สู้
บอสบอสมองผมบอสบอสบอส
ดูอยู่ดูอยู่ มันมีโกดอ่ะ
บอสเอาไปเลยครับบอส
Keep it to boss ละ
ไอ้ด้านบนไม่ได้ขึ้นไปแถบเลยไปหน่อยวะ ไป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 ด้านบนไป
นี่ขนาดนี่ขนาดต่อให้ออก Mantle of Intelligence ยังชนะ เหลือเชื่อ
ไม่ได้ออกหวดไปที่นั้นอ่ะ
สวยพี่ดี
ว้าว โอ้โห จริงดิ
ถ้ากูไปตายตัวหนึ่งได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บอสไม่ได้บอส บอส บอส solo queue
He said he go die but he solo kill. How he do that? No one ever do that in the Dota history.
เฮียโหดสัตว์พี่ดีทำไง
เมื่อกี้มันยาอ่อนจัดเลยนะ
ตานี้พี่ดีโหดหรือเพื่อนร่วมทีมโหดครับพี่ดี
ทีมดีเฮียมันเป็นเฮียมันเป็นคุณสมบัติของ player สิบเคเว้ย
อย่าทำให้อย่าทำให้แบบ
ความฟาร์มอยู่แล้วก็ชนะเกมอ่ะ
ว่าไงเดี๋ยววะ
เดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว แค่กูแค่เบ็ด skill Invoker แล้วเพื่อนกูซัดหมดทีมเลย
คนเดียวคนเดียวหนึ่งเดียว
วาเลนตีเต็มที่ตรงนี้หน่อยดิ เอาลูกกระจอกมันตายเหรอ ไอสัตว์โดนล่อซื้อ
เฮ้ย ช่วยบอส บอส บอส บอส
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปแตะดีกว่าวะ ไอ้ลาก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 ไปแถบลากลากไปแถบไอ้บิ๊กยอมตายเดี๋ยวกูมา ผมมันไม่ตายวะ ไอ้มิวมันเอาเยอะจัดเลยสิบเก้าซองเลยวะ
จะ buyback ไหมบอส
ให้บายถ้าไม่อยู่ที่แถบ
เอาเลยอากามารุ
จับไปที่แถบสิ
Oh my god, save my ass, please.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
ที่นี่คือประกายแสงดอกทองแห่งโคโนฮะจริงๆครับ
กวนตีนที่จะเป็นพ่อผมโดนเตะไปแล้ว
บอส โอ้ buyback สวยบอส
ที่นี่อยู่ได้โดยไม่ต้องมีเอง
โอ้โหเยโทไอสัตว์ สิบนาทีห้าพันสองกูว่ากูรวยต้องกลางฟาร์มแบบไม่หยุดยั้งไอสัตว์ไม่เป็นไรถือว่าเงินที่โทรมีก็มาจากวาเลนเหมือนกันอะวาเลนก็มีเงินวาเลนสามพันกูน่ะกูประกายแสงสีทองโคโนฮะกูยังฟาร์มฉีกโทรไม่ออกเลยอ่ะเกมนี้ไม่ต้องทำเหี้ยก็ชนะเกมเหรอวะก็เพื่อนเขาอยากได้มากันมันก็เล่นกันดีๆดิ mid lane ก็มีหน้าที่แค่แบบปกป้องป้อมกลางอะ